เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ในวันนี้นะครับเราจะมารีวิว iPhone 12 นั่นเองนะผมนะ ซึ่งอันนี้คือสีขาวนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเป็นสีส้มไอ้ยสีแดงนั่นแหละนะฮะเออ
ผู้ชมอีก 97.7%ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ช่วยกันกดติดตามด้วยนะผม แล้วก็ขอคลิปนี้สัก 50 ไลค์ด้วยนะฮะ
คือดูจากรูชาร์จอ่ะก็น่าจะเห็นแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้แสงมืดไปหน่อยอะเนาะก็เลยมองไม่เห็นนะครับนี่คือฟิล์มด้านด้วยเนาะเออถ้าฟิล์มด้านเวลาใส่มันก็ประมาณนี้นะ เวลาใส่นะฮะ เออแล้วข้างๆนะครับก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มsilent mode นะครับ แล้วก็ข้างๆก็มี power นะครับ ด้านหลังก็กล้องประมาณนี้เลยเนาะสีขาวนะครับสวยๆ ติดฟิล์มเลนส์กล้องเรียบร้อยนะครับโอเค เรามาดูเรื่องกล้องเลยดีกว่านะครับ กล้องอันนี้คือ 12 ล้าน 12 ล้านพิกเซลนะผมกล้องหน้านะครับ12 ล้านนะฮะ แล้วก็กล้องหลังนะครับก็ 12 ล้านเหมือนกันเนาะ f stop f 1.6 นะครับ แล้วก็มี ultra wide f 2.4 นะครับ 12 ล้านเหมือนกันนะ ถ่ายวิดีโอก็ได้ 4K 60 frame rate เลยนะครับ ทั้งเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide นะครับ 4K 60 frame rate 24 25 30 แล้วก็ 60 frame rate นะครับ 1080p เนี่ยไม่มี 24 เฟรมเนาะ iPhone ทุกเครื่องก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่มี แล้วก็แน่นอนครับรุ่นนี้มีตัวเปิดรับแสงด้วยนะครับผมนะ เนี่ย เปิดรับแสงนะครับแต่ว่ามันจะสว่างขึ้นนะครับ ไม่รู้เห็นไหมเนี่ย <laughs> โหมดรูปภาพนะครับ ก็ feel คล้ายๆกับ 13 mini ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ถ้าเกิดเป็นภาพที่ภาพวิวอะไรเงี้ย ตัวเลนส์ ultra wide มันจะเปิดโชว์ข้างบนข้างล่างด้วยนะครับ เห็นปะแต่ถ้าภาพมันใกล้ๆหน่อยอ่ะ เห็นปะมันก็จะมืดไปเองนะครับ อันนี้คือปกตินะครับ กล้องไม่ได้เสียนะครับ แล้วก็มีโหมด Portrait ด้วยครับ Portrait ก็ได้แค่ 1x เนาะ เหมือน iPhone 13 Series 14 Series นะครับ กล้องหน้า Portrait ก็เหมือนกันเลยนะครับ เอาอ่ะประมาณนี้ครับ มีอยู่ประมาณ 2 4 6 แบบนะครับ กล้องหลังก็มี 6 แบบนะครับ ปรับ f stop ตรงนี้เนาะ ข้างๆนี้นะครับ พาโนรามานะครับ ก็ใช้ ultra wide ถ่ายได้เนาะ เออ slow motion นะครับ ตัวนี้ได้ Full HD 240 frame rate นะครับ แล้วก็ 120 frame rate นะครับ ได้ทั้งเลนส์หลักแล้วก็ ultra wide เลยนะครับ กล้องหน้า เออ ลืมกล้องหน้าไปเลย กล้องหน้าตัวนี้ถ่ายได้ด้วยนะครับ แต่ว่าได้แค่ 120 frame rate นะครับสำหรับ slow motion นะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกม PUBG Mobile กันเลยดีกว่านะผมนะ ใน iPhone 12 ธรรมดาธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ใช้ชิปเป็น Apple A14 Bionic นะผม ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่แรงอยู่นะครับในปีนี้เนาะ จริงๆ A13 เนี่ยก็ยังโอเคนะ โอเค ถ้าเกิดใครจะซื้อมาแต่ว่า 5G ไม่มีเนาะ A13 นะครับ ส่วน A14 เนี่ยก็ 5G แดกแบตนะครับ ก็เอาเป็นว่าใช้ 4G เถอะครับ <laughs> โอเคครับ ก็เครื่องนี้นะครับ ปรับกราฟิกได้สูงสุดอยู่ที่ ถ้าเป็นลื่นไหลนะผมนะ จะได้ frame rate สูงสุดนั่นเองนะครับ HDR นะผมนะ ก็จะได้สูงสุดเช่นเดียวกันนะผม แต่ว่าถ้าเป็น Ultra HDR เนี่ย เอาต้องโหลดก่อน <laughs> อ่ะซึ่งความลื่นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยเนาะ ความลื่นนะครับ ถือว่าโอเคมากๆเลย รีวิวคร่าวๆเนาะสำหรับถ้าเกิดว่าเป็น iPhone 7 Plus กับน้อง 12 นะครับ ผมว่าก็ต่างกันเยอะอยู่นะครับ เนี่ยเห็นไหมอันนี้บวก 3 ด้วยแหละมันภาพมันเลยสว่างนะครับ ถ้าเราลบ0ก็ประมาณนี้เลยเนาะเออสว่างนะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับ beta แบตก็ 100%ด้วยนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่อง Screen on Time เนี่ยประมาณนี้นะครับ Screen on Time ได้ประมาณ 9 ชั่วโมง 34 นาทีนะครับ ก็เปิดหน้าจอค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับผม ซึ่งกราฟประมาณนี้เลยนะ เห็นนะ เออ แล้วก็เครื่องนี้นะครับได้อัปเดตเป็น iOS 18 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมนะ นี่คือหน้าตา UI ของ iOS 18 นะครับ โอเค แต่ว่านะครับไอฟีเจอร์ไฟแฟลชเนี่ยที่มันสามารถปรับ dimming ได้ มันเหมือนได้แค่ iPhone รุ่นสูงๆหน่อยเนาะ รุ่น 12 กับ SE ที่อัปเดตไปนะครับมันใช้ไม่ได้เนาะ เออสำหรับไฟแฟลชที่เป็นแบบ dimming ความสว่างว่าแบบจะเป็นใกล้ไกลอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้ไม่ได้นะครับ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ iPhone 12 นั่นเองนะผมนะ โอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันผม โอเค บ๊ายบาย